It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ที่เข้ามาใหม่เนาะเข้าไปกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เพราะหลังจากนี้นะคะ ช่องของแอมจะมีรถรีวิวสวยๆ ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนาะเรามาในชุดรถยนต์ของ Ford นะคะ ในรุ่น XLT เรามีจำหน่ายให้ลูกค้าทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้แล้วก็ชุดสีของเขามีให้เลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงทาง Ford นะคะเขาให้เครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังแรงบิดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะ เราจะบอกลูกค้าว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกสรรมากมายนะคะ ลูกค้าเข้าไปเลือกในช่องของเราได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ เราแต่งตามใจลูกค้าด้วยอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านนี้จองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ เรียกได้ว่าทุกๆการติดตั้งนะคะ เราจะรีวิวให้ลูกค้าดูทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะคะอันนี้ลูกค้าหมดปัญหาเรื่องการจองผ่านช่องทางของออนไลน์เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงปัญหาเรื่องการแต่งรถด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกใช้รถเป็นสีดำนะคะ และก็มาพร้อมชุดแต่งที่เรียกว่ากำลังสุดฮอตยอดฮิตในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ ลูกค้าดูในช่องทางของ YouTube เนาะ แล้วก็ส่งคลิปรีวิวของเรามานะคะ แล้วก็แต่งตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนด้วยนะคะ กระจัง เอฟ โอ อาร์ ดี แล้วก็จะบอกลูกค้าว่าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอากระจังหน้าสีอะไรเนาะสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ แสงสีส้มนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีแสงสีขาวแล้วก็แสงสีส้มอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเนาะ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านใต้นะคะ ชายกันชนด้านใต้ อันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นสีทูโทนนะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันว่าจะสีโทนเดียวหรือว่าจะสีทูโทนเหมือนลูกค้าท่านนี้เนาะ แล้วก็อะคริลิกเรนเจอร์อันนี้นะคะที่เสริมหล่อในส่วนของฝากระโปรงให้นะคะ ปกติรุ่นนี้จะไม่มีตัวอะคริลิกเรนเจอร์สีเงินเงามาให้นะคะ อันนี้เราก็เสริมหล่อเข้าไปด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในโซนของด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวไฟหน้า Mustang นะคะ อันนี้เราทำเป็นไฟ สามขีดให้นะคะ ใส่ไฟ running daytime ใส่วงแหวน ใส่ลูกแก้ว อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาลูกแก้วสีฟ้า หรือว่าจะเอาลูกแก้วสีแดงนั่นเองเนาะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าในโซนของด้านข้างลูกค้าเลือกชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ จะ หล่อจะสวยเหมือนโซนด้านหน้าหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอมพามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ หลังจากที่เราชมความหล่อในโซนของด้านหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ อันนี้ลูกค้าทำการเลือกใช้ยางแล้วก็แม็กลายนี้นะคะ เป็นยางของ Monster เอ ที สาม นะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายก้านใช้เป็นสีดำล้วนด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับซีรีส์ยางที่ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นยางขอบ สิบหก เนาะ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ ทับสิบหก นะคะ แล้วก็จะบอกลูกค้าว่าสำหรับตัวแม็กยางนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะ ว่าอยากได้ขอบเท่าไหร่ อยากได้ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะสำหรับตัวแม็กยางเนาะ แล้วก็ ที่เห็นเด่นๆชัดๆนะคะ จะเป็นตัว สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ อันนี้ใช้เป็นสติกเกอร์ลายโทนแดงนะคะ มันจะ ขับ กับตัว ผิวของสีดำนะคะ อันนี้จะสวยงามมากนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาดูใกล้ๆเนาะ สำหรับครอบมือเปิดเบ้ากันรอยกันสาด อันนี้เราทำการติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆเนาะที่ทางเราได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้านะคะ โดยไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ แต่งเพื่อให้รถดูหล่อ แต่งเพื่อให้รถใช้งานได้จริงด้วยนะคะสำหรับอ c เซสซอรี่ของเขานะคะมาเดี๋ยวแอมพาไปดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ หลังจากที่เราดูด้านหน้าแล้วก็ด้าน ข้างไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูในโซนของด้านท้ายบ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้เนาะที่เลือกให้เรานะคะ ติดตั้งสติกเกอร์ลายกราฟิกแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังใส่ตัวสติกเกอร์ลาย ลิเวอร์พูลนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยเนาะสำหรับลูกค้าที่ อยากให้เราติดตั้งให้นะคะ สงสัยจะเป็นแฟนของลิเวอร์พูลเนาะ อ่ะเราติดตั้งให้ด้วยนะคะ เราทำการตัดแล้วก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเนาะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ อยากจะนำเสนอนะคะ จะเป็นตัว ไฟท้ายนะคะ อันนี้เป็นไฟท้ายตัว J เนาะไฟท้ายที่ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็ไฟเบรกอยู่ในโคมเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ อยากใส่ชุดแต่งนะคะ อยากแต่งแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ อยากใส่ ชุดกันชนหน้า อยากใส่กันชนท้ายนะคะ แจ้งจุดประสงค์มาทางเราได้เลยเนาะเรายินดีที่จะนำเสนอโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆนะคะ แล้วก็ส่วนลดดีๆ เหมือนกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะลูกค้าจอง ผ่านช่องทางของออนไลน์ด้วยทั้งหมดนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปส่งลูกค้าตอนเช้าด้วยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากให้เราเดินทางไปส่งที่ไหนนะคะ เรามีบริการดีๆทางด้านการส่งมอบ แล้วก็บริการดีๆทางด้านการเซ็นไฟแนนซ์เอกสารให้ลูกค้าถึงพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะ เดี๋ยววันนี้ แอมขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ไปนอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ปลายทางนะคะ ทักทายกันได้เนาะสำหรับลูกค้า ที่ อยากได้โปรโมชั่นเหมือนรถคันนี้นะคะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ